อู้ฮ้อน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 พี่น้อง ว้าว
พี่น้องเด้อมันเด้อตีนเด้อเด้อเด้อ
เอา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 อู้เขาก็เสียบังหันมวยไม่ได้การเลยเอาไว้เอาไว้ เอาไว้เอาไว้ อู้ใหญ่บ่ใหญ่บ่
ใหญ่เติบอยู่เด้
อู้ ถึงมือเลยดิต้องสู้กับมันบ่นี่โอ้ พี่น้องเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนยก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  โอ้พี่น้อง <laughs> สำคัญแล้วครับขวดน้ำพี่น้องเอ้ย อืมเอาดีดมันให้ยังพี่
มันเจ็บท้องให้มันถือท้องมันจะจีเจ็บครับ
โอ้ย
โอ้ใจแห้งครับ
ปาด
โอ้แห้งครับ บริจกบ่เนาะ
โอ้ยเสียกไหม
บริจกบ่เนาะ
ฮะ มันเส้นน้อยเดี๋ยวเสียก
มันรัดตัวได้สิบสอง โอ้ได้จกก็คักไปบ้า
เอานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยไม่ได้ มันต้อง ย้อน
ใส่บางหันเนี่ยพี่น้องข้าวเดียวยางกลับมากินแล้ว
โอ้โหมันดึงลงอย่างเดียวเลยจ้ะ
โอ้ โชว์ตัวโชว์ตัว
โอ้เดี๋ยว
โอ้มันถอยมาเนี่ย
ถอยอันเดียวนี่
หูมันน่ะ
อืม
แบวมัน
โอ้ดึงอย่างเดียวเลย
ก้นน้ำพี่น้อง
ยันเชือกเอาอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย เสียกเสียกเสียนน้อยโพด
โอ้ย เดี๋ยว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 โอ้โหไต่ก่อน
ฮะฮะฮะ
เอาหูไต่ก่อน แล้วเรามันไต่ตัวโจกลัด
โอ้ยบ่แหลมมาแทงหลัด
โอ้ยมันเบิดพอดี โอ้ยหอยบาดมือกู
ใส่ถุงมือเว้ย
โมทนัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตึงเลยพี่น้องมันเสียกเสียกตึงเลย โอ้ตัวใหญ่คักเด้อตัวนี้เด้อ
โอ้พี่ เต็มมือเลยจ้าเอ้ย
โอ้ได้แล้วบ่
ยังงามเดียว
หึ มันมันคือ ปล่อยเสียกเงาไปหน่ะ โอ้มันแห้งคักเนาะ เจ้าบ้านโชว์ตัวได้แล้วโชว์ตัวได้แล้วครับโอ้ โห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 พี่น้องซ้ำขวด
เอาเดี๋ยว
ซ้ำขวดเลยพี่น้องเนี่ย อือหือ พูดนะพูดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องถุงเขียวมันมาทำ
บ่เดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่ไหมนี่ ตัดตายได้ขันบ่นี่ เดี๋ยวครับสิมวนให้
นี่เดี๋ยวใส่นี่นี่
เราจะตัดออกโอ้ยใช้ได้หันบ่ได้ไปพันหมูไปพันหมู
นี่ หมูพัน
เอาเดี๋ยว
บ่ยามทั้งนั้น แค่มันกิน
งานมาต้องกูหลดเดี๋ยวกูกูกูเอาเลย
ยังไงเลยครับพี่น้อง โอ้ เจ๋วเลย หัวใหญ่คักเนาะ ยันนั่นเก่าหรือยันใหม่
ยังไม่ค่อยออก
สวัสดีครับผมพี่น้อง พามาใส่เบ็ดปลาไหลครับมื้อนี้ นี่แหละครับไม้เฮา ใส่ไว้หลายหม่องอยู่ครับ หม่องละสองสามลังนี่แหละขี่ให้รถหาหู้เอาเดี๋ยวสิพาไปยามครับ ไปเลย ไอ้เราย่างยามมาอยู่พูนข้างหลัง เดี๋ยวจอดรถหาเราอยู่หอมม่วงนี่แหละ <coughs> ลุ้นกันเงี้ยวๆนะครับพี่น้อง ว่าจะหมานไหมวันนี้ เอาแล้วพี่น้องทำงานแล้ว เอามันก็เสียดมากสิวะ งงวะพี่น้อง เอียนจังไหนสิมาเสียดข้างโคกเลย เงียออกมาจากหูเนาะ ยังก็สู่โดนโอ้โหโอ้โห ลำโลได้นี่
มันฆ่าบ่ฮอดดอก ฆ่าหักไง โอ้มันนี่โอ้ยขานกล
ดึงเลย
โอ้ยเบ็ดหัก เสียดกันบ่ขาดดอกเสียด
โยก โยกโยกขึ้นรถเกี่ยวนี่ไหม เออ
โอ้ มึงดูล่ะ
โอ้
แง่มึงเอ้ยว่าอยู่เสียกบ่ตึง
โอ้ผสมเสียกเลย ผสมเสียกเลย
โอ้ทะลุใส่เลย
เอาตัวมันติดแล้วไหมเนาะ ปาดดูนี่
บ่ปาดอันนี้บ่ปาดกูจะไปดึงออก อิหยังผ่านมาวะ เมื่อหนึ่งกูใส่หูคือกันออกไปข้างนอกคือกัน นั่นใส่หูนี่
สนิกป้องอ้าว
โอ้ย
อันนี้ป้องอ้าว
อิหยังผ่านมาวะจอบ
ฮะ
น้ำผมก็ว่าว่าว่ากูย่างมา
มันก็ปิวมาพี่ได้เหรอ เมื่อมัน
กู
เกินไปปิวมาหอดพี่เนาะ
เป็นพวกนะตัวนี้
หลังนั้นแม่นบ่
นี่
เดี๋ยวก็พยายามปลานี่ก่อน
เดี๋ยวยังไม่ยาม
ตามที่หลัง
เออไม่ยาม
ที่เด็ด ที่เด็ดเก่าๆสิ ตึงตึงตึง ตึงว่าเสียก
อืม บ่ดึงมันเหรอ
เบิดเหรอ เดี๋ยวอยู่จุ่มเดี๋ยวอยู่จุ่มนั่นพี่น้อง ตามหลังสี่หลัง สุดท้าย สี่หลังสุดท้าย
เรียนอยู่ซื่อๆสุหลังคือบ่ดึง แซ่บ
หาถือแบบนิ่มๆนะ
คือนิ่มเกินไป อ๋อถึงหลังนี่ ดึงตึงตึง ถึงร้อนเดี๋ยว โอ้ดึงแรง
พี่น้อง ผักนั่งขมบ่นี่ เจ็บจังไหนนี่มอด เจ็บจังไหน
ดึงเงามันเบิ่งเงามันอ่อนนี่
ฮะ เป็นไหนอันแก่กินบ่ได้บ่ ฮะ เออ
ผมบางดอกอ่อนๆมันมันจะไปแกงไง
จะขมจะอ่อนแล้วนี่เอา เอาไปใส่ ออมเย็นพี่น้อง ลงหม้อแล้วครับพี่น้อง ว้าว
ไม่ชิมเนาะไม่ชิมอะไรเลย
สุกแล้วบ่นี่
ถูกแล้วเว้ยจนเปื่อย
สูตรได้นี่น้ำตกบ่นี่
มันตกเลย ตกเอียน
แซ่บแล้ว
นัวบ่
อืม
นัวพ่อ
ขม
ผมบ่
ขม ขมจนขมจนปวดหัว
เอาปิดไฟเลยหัน เดี๋ยวเอาใส่ใส่ถาดนี้นะตักตักใส่ถาดนี้เอาไว้มันเป็นแก้วเลยก่อน ยกกระเพราไปถาดตักมาหลด
ปิดไฟปิดไฟครับ น้ำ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  น้ำนัวน้ำนัว น้ำนัว อู้ฮ้อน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 พี่น้อง ว้าว
มอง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 นะพี่น้อง <laughs> ไอ้เขาเฮ็ดคลิปอยู่เฮ็ดคลิปอยู่ ช่องอะไรนะ
อืม
เกษตรหนองโน
อืมเสียน้องโน
อะไรนะ
บอกให้ไปติดตามหน่อยไปดูหน่อยเกษตรหนองโน
เสร็จ อ่า
เกษตรหนองโน
อืม
ติดตามไหมอย่าที่เกษตรหนองโนอ่ะ
กินคำยังไงพี่น้องเบิ่งกันนี่ หิวข้าวพี่น้องเอ้ย
เกษตรหนองโน
จนสั่น เศร้าเที่ยงแรงเนาะ ลวกที่เดียวเลยเนาะ อืม
เนี่ย
ซื้อไปมันเศร้าเลย
ไข่เป็ดเนี่ย
อืมไข่เป็ดกับ หมู
มาแม่อะไรจะกิน
หมูปิ้ง
แน่นอนจริง มันต้องทำไอ้นั้นได้ไหมเนี่ยที่เขาบอกจับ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 อ่ะ
เนี่ย อะไรนะ เอาหน่อยโฮม
โอ้ยนี่เป็นได้ไข่มาด้วยเหรอ
นี่
อืม
ไข่เป็ดอเมริกันนะนี่
อืม
ไม่ใช่ไข่เป็ดมั่วซั่วนะจะบอกให้ ถ้าไม่ยังเนี่ยมันชื่อยังมาครับอุบาทโอ้
เปิดสิ
ร้านนี้ที่แจกเบิดเลย
มีมั้งน้อย
ดูข้าวมันยังนี่เป็นยังไง
ก็พอมันว่าเรียนเรียน
ออมเอียนใส่ ผักนั่งขมพี่น้อง
เรียนกศนมันไม่มี
แซ่บอยู่เด้ล่ะ
อะไรนะ
นะครับน้ำมันกับเขากันเนาะ
ว่าแซ่บแซ่บกว่าผักกัน
หาได้ไม่ได้มีคุณภาพ
ผักใส่บ่
ผักไทยอยู่เด้
ก็ขึ้นอยู่กับผู้มัก
มันมันคนละแบบกันนะ
ผมคนละแนว แต่ว่าเพื่อนของเขาก็เปลี่ยนน่ะแม่นผักใส่กับไปเยอะ
ตอนนั้นเขาที่สร้างโรงเรียนมาทำไมได้ไปมาติ้งมา